คันนี้นะครับ เครื่องมีเสียงดัง น้ำมันเครื่องหายนะหยุดออกจากหน้าเครื่องนะเพลาข้อเหวี่ยงขาด อันนี้ประกอบเครื่องแล้วยกเครื่องขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับ ลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะ โอ้โหเครื่องติดเดินนิ่งนะครับ ติดง่ายนะ อันนี้เปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็พวกฝักบัวนะฮะ ก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะ นี่ครับ
โอ้พัดลมพัง
นี่อะไรประมาณนี้เลย เพลาข้อเหวี่ยงขาด ก็ปั๊มพังนะปั๊มหน้า ปั๊มด้วยดูดน้ำมันนะฝักบัวหักหมดนะครับ โอเคครับ